Limbus Company. 당장 주군의 모든 가르침을 전부 이해할 수는 없으나 해가 떠 있는 동안 제 것으로 만들어 보이겠습니다. 파우스트는 그것에 능합니다. 운해 현현. 재갈의 끈을 주군께 부여받았으니 묘는 즉각 나를 따라라. 의로운 자는 무력을 앞세우지 않는다고 주군께서 누누이 말씀하셨습니다. 하지만 말보다 검이 앞서는 이런 저라도 의를 향해 나아간다면 그것 또한 도가 아닐지.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Limbus Company อีกเช่นเคย หลังจากที่ผมหายไปนานมากกว่า 2 เดือน ผมติดงานฟรีแลนซ์อยู่ ช่วงนั้นผมเลยไม่ได้ลงคลิปสักคลิปเดียว และก็คลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคลิปในรอบหลายเดือนเลยแหละที่ ผมได้เอามาลง YouTube พร้อมกับ Identity ใหม่ไปเลยแล้วกัน ก็วันนี้เนี่ยตัวที่ผมจะเอามารีวิวก็คือหัวหน้ากลุ่มนินจากระต่าย Faust เริ่มต้นด้วยค่าพลังพื้นฐานก่อนเลย ตอนเลเวลประมาณ 55 ก็ max สูงสุดอยู่ที่ 55 แล้วณ Canto 8 เนาะ เลือดจะอยู่ที่ 251 ความเร็วอยู่ที่ 4-7 ค่าพลังป้องกันอยู่ที่ 58 ในส่วนการต้านทานนั้นก็ทนฟันแต่ไม่ทนทุบ ในส่วนของ skill ก็ skill 3 และ Defense Skill นั้นจะมีอยู่ 2 รูปแบบ เริ่มต้นด้วยที่ skill 1กันก่อนเลยเนาะ Blink Step Offense Level อยู่ที่ 56 Attack Weight อยู่ที่ 1 เหรียญมี 2 เหรียญ ในส่วนความสามารถเนี่ยจะเป็นการแปะ Rupture สัดส่วนใหญ่ หากตัวเรานั้นมีความเร็วมากกว่าศัตรูเนี่ยก็จะทำการเพิ่ม Coin Power ด้วย ในส่วนความสามารถเหรียญเนี่ยจะเป็นการแปะ Rupture เนาะ และก็มีการ reuse coin 1ครั้งต่อ skill หากตัวเรานั้นมีความเร็วมากกว่า 10 หน่วยขึ้นไป ในส่วนของ skill 2 Clearing the Path My Lord Offense Level อยู่ที่ 57 Attack Weight อยู่ที่ 1 เหรียญมี 2 เหรียญ ในส่วนความสามารถก็ตัวของฟอลเนี่ย มีความเร็วมากกว่าศัตรูจะทำ damage แรงขึ้นสูงสุด 50% และก็มีการเพิ่ม coin power 1 หน่วย และได้รับ buff speed มาอีก 2 หน่วยด้วย ในส่วนความสามารถเหรียญเนี่ยก็จะเป็นการแปะ Rupture และถ้าศัตรูมี debuff Deadlight Haze หรือ Deadlight Fissure อยู่ จะทำ damage แรงขึ้น 50% ต่อมาในส่วนของ skill 3-1 Taintless to Sight and Sound Alike Offense Level อยู่ที่ 58 Attack Weight อยู่ที่ 1 เหรียญมี 3 เหรียญ ในส่วนความสามารถ skill เนี่ยก็จะคล้ายกันกับ skill 2 เลย แต่จะมี buff หนึ่งก็คือ buff Assist Defense ที่จะได้มาเมื่อเริ่มการต่อสู้ และหากเรามี buff เทียนจิ๋ว Star Blade เนี่ยหรือคมดาบดารามรณะมากกว่า 10 stack เนี่ยจะเปลี่ยนไปใช้ skill 3-2 แทน ในส่วนความสามารถเหรียญนั้นก็จะเป็นการแปะ Rupture เพราะการแปะ Deadlight Haze ใส่ศัตรูด้วย ในส่วนของสกิล 3-2 Ascendant Heishou Mao Technical Splitting Manifestation โอ้ยชื่อยาวชิบหาย Offense Level อยู่ที่ 58 Attack Weight อยู่ที่ 1 เหรียญมี 3 เหรียญ ในส่วนความสามารถนั้นก็คล้ายกับสกิล 3-1 เลยเนาะ แต่ก็มีการเพิ่ม coin power ที่เยอะขึ้น และได้รับ point เลขหน้าอีก 20 หน่วยเลย และหากมี point เลขหลังน้อยกว่า 4 หน่วยเนี่ยจะได้รับ point เลขหลังไปเลยอีก 4 หน่วย หลังโจมตีเนี่ยจะทำการผลาญดาบดารามรณะไปอีก 10 หน่วย ในส่วนความสามารถเหลือนั้นก็เหมือนเดิมเลย เป็นการแปะ Rupture เพราะการแปะ Deadlight Haze และจะมีการแปะ Deadlight Fissure เพิ่มเติมด้วย ในส่วนของ Defense Skill It shall be done Offense Level อยู่ที่ 57 เหรียญมี 2 เหรียญ ในส่วนความสามารถสกิลก็เมื่อเริ่มการต่อสู้ได้รับไปเลย Assist Defense 1 หน่วย การใช้สกิลนี้จะได้รับ Offense Level มา 1 หน่วยทุกๆ 10%ของเลือดที่หายไปใน Encounter นี้ และก็ได้รับ buff Strider เหมาด้วย และหากตัวเรานั้นมีความเร็วมากกว่าศัตรูจะได้รับ Blade Power ตามความเร็วที่ต่างกันด้วย ในส่วนของ Defense Skill ที่ 2 เนี่ย ที่จะเกิดขึ้นได้เพราะ buff Assist Defense ของ Faust ก็ในส่วนความสามารถเนี่ยจะเป็นการ์ดที่สามารถ cast ได้ ก่อนใช้หากเรามีคมดาบดารามรณะมากกว่า 10 หน่วยเนี่ยจะเปลี่ยนไปใช้สกิล 3-2 แทน และก็การใช้สกิลนี้เนี่ยถ้าเกิดสกิลนี้ทำงาน ก็ตัว Faust นั้นจะไม่ติด stagger จนกว่าสกิลนี้จะสิ้นสุดลง ต่อไปเลยจะเป็นในเรื่องของ Combat Passive โดย Passive แรกเนี่ยจะเป็น Tenju Star หรือดารามรณะ ในส่วนความสามารถมันเนี่ยก็เมื่อจำนวนของ Deadlight Fissure ลดลงถึง 0 หน่วย และหมดลงจะทำการแปะ Mark of Decay ใส่ศัตรู ในส่วนCombat Passive ที่ 2 เนี่ยจะเป็น Heishou Mutation เงื่อนไขการใช้งานมีสีกัตโทนี่ 5 หน่วยหรือสีเขียวนี่แหละ อยู่ในช่อง Ego Resource ในส่วนความสามารถของ Passive ตัวนี้เนี่ย หากตัวละครนี้มีความเร็วมากกว่าเป้าหมาย จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 2%และจะเพิ่มขึ้นตามความเร็วที่ต่างกันทุกๆ 1 หน่วย และได้รับคมดาบดารามรณะ 1 หน่วย ทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมทำให้เอฟเฟกต์ Deadlight ทำงาน หากตัวละครนี้ทำให้เอฟเฟกต์ Deadlight ทำงาน จะได้รับคมดาบดารามรณะเพิ่มเติมอีก 1 หน่วย และเมื่อเอฟเฟกต์ Assist Defense ทำงานด้วยเนี่ย จะได้รับคมดาบดารามรณะมาอีก 5 หน่วยเลยทีเดียวเชียว ในส่วน passive ที่ 2 นี้เอาไว้เก็บ buff คมดาบดารามรณะโดยเฉพาะเลย ในส่วนของ Support Passive Blink Blade เงื่อนไขการใช้งานเรียงสีกัตโทนี่ 4 หน่วยในช่องสกิล ในส่วนความสามารถนั้นเพื่อนหนึ่งคนที่เร็วที่สุดเนี่ย สร้างความเสียหาย Rupture ใส่ศัตรู จะได้รับ Offense Level มาอีก 1 หน่วยใน turn ต่อไป เป็น Support Passive ที่เราน่าจะไม่ได้ใช้ เพราะยังไงแล้วเราก็เอาตัวของ Faust ในร่างหัวหน้านินจากระต่ายเนี่ยมาลงสนามอยู่ดี ต่อไปในส่วนของ buff และ debuff ที่ผมได้พูดถึงก่อนหน้านี้ ก็เริ่มต้นกันด้วยที่ buff ก่อนเลย ในส่วนของ buff แรกเนาะก็จะเป็นเงากระต่ายทมิฬ ที่ผมเคยได้พูดไปแล้วในคลิปของโอติส แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า buff ตัวนี้นั้นมันทำงานยังไง ก็ buff เงากระต่ายทมิฬเนี่ยก็จะเป็น buff ที่ให้ speed มาถือว่าค่อนข้างเยอะเลยสำหรับนินจากระต่ายทุกตัวเลยนะ ก็มีแค่นี้แหละ ก็เป็น buff ที่ทำให้เราได้ speed มาเยอะขึ้น 5 หน่วยเลยนะ ในส่วนของ buff ที่ 2 คมดาบดารามรณะ buff ตัวนี้จะเป็น buff เฉพาะของตัวของฟอลเลยที่เป็นหัวหน้านินจากระต่าย ในตัวของ buff คมดาบดารามรณะเนี่ยซ้อนได้สูงสุดถึง 20 หน่วยเลย และหากมีจำนวนมากกว่า 10 หน่วยขึ้นไป จบ turn จะได้รับ buff speed อีก 1 หน่วยใน turn ต่อไปด้วย แน่นอนว่าใช้ได้แค่บาง skill เท่านั้น บาง skill นี่คือเอาไว้เปลี่ยน skill 3-1 กับ Assist Defense เนี่ยให้กลายเป็น skill 3-2 นั่นเอง ในส่วน buff ที่3เนี่ยจะเป็นการป้องกันเสริมกำลัง หรือก็คือ Assist Defense นั่นแหละ ในส่วนความสามารถนั้นก็เป็นความสามารถที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เมื่อพันธมิตรกำลังจะได้รับการโจมตีโดยตรงจากศัตรูจะผ่านจำนวน Assist Defense 1 หน่วยเพื่อเบี่ยงทิศทางการโจมตีของศัตรูนั้นให้เข้าหาตัวเองแทน จากนั้น Effect Assist Defense จะทำงาน ถือว่าเป็น buff อีกหนึ่งที่ค่อนข้างช่วยได้เยอะเลย แต่ข้อควรระวังนิดนึงก็คือ เจ้าตัวของ Assist Defense เนี่ย หากมีพันธมิตรที่ใช้ Defense Skill ก็คือรวมถึง skill กันและหลบเคาน์เตอร์ ตัวของ Assist Defense นั้นจะไม่ทำงาน ในส่วนของ Debuff ก็เริ่มด้วยตัวแรกก่อนเลยเนาะ ในส่วนของ Debuff ตัวแรกบทบัญญัติมรณะความเร็วเหนือชีวิต ก็เป็น debuff ที่นินจากระต่ายทุกตัวเนี่ยแปะได้ทุกคนอยู่แล้ว ในส่วนความสามารถนั้นก็เมื่อ Rupture ทำงานหลังจากเราโจมตีด้วย skill และตัวเรามีความเร็วอยู่ที่ 10 หน่วย จะทำการทำ damage ใส่ศัตรูพร้อมลดลงไป1 stack และศัตรูนั้นจะได้รับ Rupture เลขไหลอีก 1 หน่วย อันนี้สำหรับคนที่ลืมไปแล้วนะ อันนี้ผมเคยพูดอยู่ในคลิปของนินจากระต่ายโอติส ต่อไปจะเป็น debuff อันที่2เนาะ ก็จะเป็นตัวของบทบัญญัติมรณะรอยแยกแห่งความพินาศ ในส่วนความสามารถนั้นก็เมื่อ Rupture ทำงานขณะที่ศัตรูมี Deadlight Fissure อยู่ หรือก็คือบทบัญญัติมรณะรอยแยกแห่งความพินาศนั่นแหละ ก็ชื่อมันยาวผมก็เลยเรียกสั้นๆว่า Deadlight Fissure แล้วกันเนาะ จะสูญเสียจำนวน Deadlight Fissure 1 หน่วย และแปะ Blind ใน turn หน้า 1 หน่วยด้วย และเมื่อเอฟเฟกต์นี้ทำงานหรือทำการแปะใส่ศัตรูไปแล้ว ตัวของเป้าหมายนั้นจะต้องได้รับ Blind 3 หน่วยหรือมากกว่าใน turn ถัดไป ไม่งั้นจะทำให้เสียจำนวน Deadlight Fissure ไปเลย 2 หน่วย แทนที่ศัตรูนั้นจะได้รับ Blind เพิ่ม ก็ในตัวของ Debuff Deadlight Fissure เนาะ ก็เป็น debuff อีกตัวหนึ่งเนาะที่คิดว่ามันดีมาก แต่แลกกับการโดยที่ว่าเจ้าตัวของ Deadlight Fissure นั้นมันไม่เหมือน Deadlight Haze อย่างน้อยตัวของ Deadlight Haze เนี่ยมันอยู่ตลอดไปไง มันไม่เหมือนตัวของ Deadlight Fissure ตัวของ Deadlight Fissure นั้นแปะไปปุ๊บใน turn หน้าต้องรีบใช้เลย เพราะถ้าเกิดเราไม่ทำ damage ศัตรูที่มี debuff Deadlight Fissure อยู่เนี่ย จะทำให้เสียจำนวน Deadlight Fissure ไปเลย 2 หน่วยใน turn นั้น ในส่วนของ Mark of Decay หรือ debuff ตัวที่ 3 ของเราและ ก็คือตราบาปแห่งการสลายสิ้น ก็เป็น debuff ที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายและโง่ๆเลย ก็ความสามารถนั้นก็จะเป็นได้รับความเสียหายจากสีเขียวหรือ skill Gluttony นี่แหละเพิ่มขึ้น 10% ได้รับความเสียหายจาก effect Deadlight เพิ่มขึ้นอีก 10%ก็มีแค่นี้แหละ ทีมที่ผมจะเอาไปเล่นพวกMirror Dungeon กับเนื้อเรื่องหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ หลักๆเลยเนี่ยที่จะเอาไปก็คือพวกนินจากระต่าย 2 ตัวนี้มีเหลียวชูกับโอติส ซึ่งในตัวของ debuff Deadlight ของพวกนินจากระต่ายเนี่ยมันดูใช้งานได้ง่ายกว่าพวกนินจางู ในตัวของนินจางูเนี่ย debuff Deadlight มันจะไม่เหมือนกัน ตัวของ debuff Deadlight นินจางูเนี่ยที่จะทำให้มันทำงานได้เนี่ยต้องติด cri นินจางูทั้งสองนั้นมันมี buff cri ให้ตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งผมก็เลยคิดว่าการเก็บ stack ของตัวดาบดารามรณะเนี่ยให้ง่ายที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของนินจากระต่ายเหลียวชูและโอติสที่น่าจะเก็บง่ายสุดแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีนินจากระต่ายเหลียวชูและโอติสอยู่เนี่ยลองลงมาก็จะเป็นพวกนินจางู ซึ่งตอนนี้ที่มีอยู่ก็มีแค่โรเดียนและเกเกอร์ ส่วนในคนที่เหลือเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าในทีมนั้นจะเอาใครไปบ้าง ต่อไปในส่วนของ gameplay ซึ่งถ้าเกิดเป็นด่านปกติเนี่ย อันนี้ผมสาธิตเฉยๆนะ ถ้าเกิดเป็นด่านปกติอะเพื่อนๆจะต้องเก็บสีเขียวก่อน ซึ่งเราจะทำให้ Combat Passive ของฟอลนั้นทำงานก่อน เพราะว่า Combat Passive ของฟอลนั้นเอาไว้เก็บ buff คมดาบดารามรณะเฉพาะเลย แต่ถ้าเกิดเป็น Mirror Dungeon เนี่ย ไม่ต้องกังวลเลยเรื่องสีเขียว คุณเห็นเนี่ยปะสีเขียวเนี่ยมันล้นเลยในเฉพาะโหมด Mirror Dungeon นะ ต่อมาเราจะใช้ Defense Skill ของ Faust เนี่ยเพื่อที่เราจะเอา buff Assist Defense ที่เหลือก็เลือกชนได้เลย แต่ว่าเราจะเว้น skill ของบอสไว้ skill หนึ่งนี่นะทุกคนผมจะเว้นไว้ skill หนึ่งนะ
적출할게요.
นี่นะเห็นไหมทุกคนผมจะได้คมดาบดารามรณะมา 5 หน่วยเลย ตอนที่ผมใช้ Assist Defense ซึ่งตอนนี้ผมสามารถแปะ Deadlight ของนินจากระต่ายได้นะ แต่คิดว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่ เพราะตัวของโคเวอร์นั้นใกล้ถึงเฟส 2 แล้ว กับการที่ว่าตัวของฟอลโอติสและเหลียวชูนั้น speed ไม่ถึง 10 หน่วย แปะ Deadlight ไปตัวของ Deadlight นินจากระต่ายนั้นมันก็ไม่ทำงานอยู่ดี ก็เลยไม่คุ้มเท่าไหร่ เอาเป็นว่าไปดูที่เฟส 2แล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้โคเมอร์ถึงเฟส 2แล้ว เอาแหละ ตอนนี้ก็จะมีตัวของเหลียวชู และก็ฟอลที่มี skill 3 อยู่ แถม speed ตอนนี้ก็มีถึงมากกว่า 10 หน่วยแล้วด้วย เราจะทำการชนทุก skill ไปเลย แต่เว้นไว้ skill หนึ่ง นี่นะทุกคนผมจะเว้นไว้ skill หนึ่งนะ
흑숨.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อน ขอหยุดคลิปก่อนสำหรับคนที่สงสัยตรงที่ตัวของหัวหน้านินจากระต่ายฟอลเนี่ย นั้นมี buff Assist Defense ได้ยังไง นั่นก็เพราะว่า skill 3 นั้นมันแจก buff Assist Defense ด้วยนั่นเอง ก็เอาแหละไปดูคลิปกันต่อได้เลย
빙박질 춤.
틈 있어요. 바로.
차포잡이라. 예상한 것보다 움직임이 좋구나. 숨통 끊기.
방금 공격은 좋았어. 이대로만 계속해보면 좋을 텐데.
적의 날개를 꺾었구나.
틈 있어요. 바로.
그 부위가 제일 거치적거릴 것이.
Gameplay ของตัวหัวหน้านินจากระต่ายฟอลก็จะเป็นประมาณนี้ เอาแหละถึงช่วงท้ายคลิปแล้วเพื่อนๆชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า หรือเพื่อนๆนั้นไม่ชอบตรงส่วนไหน เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ ผมจะได้นำไปปรับปรุงให้คลิปต่อไปมันดีขึ้น เอาเป็นว่าตอนนี้ผมไปละ บ๊ายบาย